ลูก
เอาวิดีโอเอา
เอาบาดี
สเน็กจะมาปาดแอปเปิลพี่น้องโอ้ยอีสายเบิ่งอีสายเด้อ
โอ้ก็ปาดเป็นนะ
ระมัดระวังปาดดีๆ ต้องมีผู้ปกครองนั่งเฝ้าด้วยนะจ๊ะถ้าปาดก็ต้องวิ่งไปเอาพลาสเตอร์ โอ้โหแอปเปิลเขียวพี่น้อง มันก็ไม่เปรี้ยววะแม่งชิม
แข็งด้วย มันแข็งด้วยนะ
เอาพอก่อน ปาดแต่หลายอันละจิ้มพริกเกลือ มากินดูดิลูก
อ่ะได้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 
อืมเสียงเคี่ยว อร่อยไหม น่ากินเบิก รอบหนึ่งเห็นเปรี้ยว
เปรี้ยวนิดเดียวเอง
อืม
แถมน้ำจิ้มมันที่มันหนิงทำมันเผ็ดด้วย
พริกผงไม่เผ็ด ต้องมาจากไทยพริกอันนี้ซื้ออยู่นี่ไม่เผ็ด อร่อย
ดู
ยั่วๆจ้า กี่นาทีละ
อืม
มองไม่เห็นหนังสือ
หนึ่งนาทีสี่สิบ วิเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสี่แล้ว
อืมเบอร์สี่สิบหกกัน อืมดีใจ เออ ยั่วมากแล้วเน็กเนาะ น้ำลายแตก พริกเกลือ ใส่รสดีพริกผงน้ำตาล
แต่ ที่ใจทำดีกว่านี้อีก
ทำไมต้องใส่หัวด้วย
อร่อย
<laughs> ถ้าอร่อยนี่ก็ต้องใส่หัวเหรอ อืมสุดยอด ดูคำใหญ่ที่
เราฮกนิดนึง โด ด้วยน้ำจิ้มเยอะ เออพริกไม่ใช่น้ำจิ้ม
อืม แซ่บเวอร์ป่ะ บ๊ายบาย
เค็มล้วนๆ
<laughs>